ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ จะไปโรงเรียน
จะไปโรงเรียนแล้วค่ะ จะหัดอ่านก่อน
จะจีนานจะจีนนกเนอะ
เหรอ
จะจีนานจะจีนนก
โอ้มาเรามาอ่าน ABC กันนะ
โอเค
มา A
B
A
A
B
U
B
B O
C
C
D
D
E
F
E
G
E
E
F
F
F
G
G
U
G
G
S
A
I
I
J
A
K
U
K
K
L
L
ขึ้นมาอ่านดีๆลูก M M
U M
N
N
ดูค่ะดูนักเรียน O
บหมู
O
หมู
นักเรียนค่ะดูค่ะ O
บอู
O
I
O
O
P
P
Q
Q
R
R
R
เอาเหมียว
S
S เมียพอ
T T
T
U
U
V
P
V
O
W
W
X Y
Y
Z
Z
เก่งจัง เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
ลุกขึ้นมาค่ะ นักเรียนอะไรขี้เกียจเนี่ย เหนื่อยแล้วเหรอ
แล้วปวดขา
ปวดขา เอาแล้วก็ต้องหยุดเหรอ แล้วค่อยอ่านใหม่เนาะ
นี่ไง
พอแล้วเหรอคะ
นี่ไงคะนี่ไง
ไม่ใช่
หมูหมูเจียด
จามรี
จะมาด้วย
อ่ะ ถ้าเหนื่อยแล้วบ๊ายบายก่อนค่ะ
บายบาย.